สะพานไม้หาดสังวานนะคะสวยมากเลยดูวิวค่ะ ตอนนี้ลุงลงมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเกาะล้านกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ท่าเรือแหลมบาลีไฮ ปกติก็เที่ยว ไม่เคยมาที่นี่ครั้งแรกส่วนมากก็คือจะไปแบบโซนแบบสมุยเสม็ด เกาะหลีเป๊ะนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าแบบที่นี่จะสวยไหมเดี๋ยวจะไปดำน้ำกันด้วยต้องติดตามนะคะ มาถึงที่ ท่าเรือหน้าบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีรถของ The Homey Resort มารับนะคะ เราพักที่ The Homey Resort เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่ารีสอร์ทของเราเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ มาถึงแล้วนะคะ ที่พักก็คือ The Homey Resort นะคะ เดี๋ยวจะพาชมว่าเป็นยังไงนะคะ ที่นี่มีรถรับส่งด้วยนะคะ บนเตียงก็จะรกนิดนึงนะคะ ตอนนี้ที่นี่มีโปรโมชั่นนะคะ ปกติก็คือถ้าเป็นพัก2คนนะคะ ถ้าห้องแบบนี้จะอยู่ที่ 1,690 บาท แต่ว่าตอนนี้ช่วงเดือนตุลาคมจะอยู่ที่ 999 บาทนะคะ พี่เขาก็จะมีมอเตอร์ไซค์ให้ด้วย แล้วก็ราคานี้คือรวมอาหารเช้าด้วยนะคะ คือแบบก็โอเคเลย อันนี้ก็จะเป็นห้องนะคะ ก็จะมีตู้เย็นให้นะคะ มีห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำส่วนตัว ไม่ต้องใช้ห้องน้ำรวมนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปกินข้าว แล้วก็จะพาไปเที่ยวคาเฟ่นะคะ เมื่อกี้ ตอนที่พี่เขาขับรถมาส่งก็แบบเห็นคาเฟ่เยอะมาก มีแต่แบบน่ารักน่ารักนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ลองแพนเข้าไปค่ะ เพราะว่า มันยังเปียกๆอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปดำน้ำนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมวิวตรงนี้ ก็จะได้ยินเสียงคลื่นซัดเบาๆ ไปตรงนู้นไหมคะ ถ้าเป็นหลังนั้นก็ได้แบบติดทะเลเลยเนาะ ตรงนี้มีสะพานให้ถ่ายรูปด้วยค่ะ สวยอยู่นะ ก็เดินลงมาเล่นน้ำได้นะคะ แต่ว่าก็อย่าลงลึกเพราะว่าถ้าว่ายน้ำไม่เป็นก็อันตราย เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่าค่ะ หิวข้าวแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ เช้าวันใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดำน้ำกัน ตื่นเต้นมากๆเลยว่าแบบ ปลาจะเยอะไหมแบบว่าจะสวย มากไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกัน กำลังจะไปลงเรือนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย ตอนนี้อยู่บนเรือแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่บนเรือแล้วนะ กำลังจะไปยังจุดดำน้ำนะคะ ถ้าจำไม่ผิด พี่เขาบอกว่าน่าจะพาไปดำที่เกาะสากนะคะ เดี๋ยวพอไปถึงเดี๋ยวถามพี่เขาอีกทีนึงว่าตรงนี้เขาเรียกว่าแบบ เรียกว่าเกาะอะไร ตื่นเต้นมากเลยค่ะ สวยนะคะ ที่นี่สวย ทะเลสวยน้ำแบบว่าเป็นสีเขียวเลย มันจะต้องแบบ ตรงไหนที่แบบว่าต้องดึงนะคะ โอเคแล้วเนี่ย ตอนนี้หนูลงมาแล้วนะคะ แต่ว่าหนูกำลังทะเลาะกับแว่นอยู่ ไม่ได้ใช้นานค่ะ ยังแบบว่า น้ำเข้าจมูกเข้าปาก เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวขอจัดการกับแว่นนะคะ แล้วเดี๋ยวจะ พาไปดูว่าข้างล่าง มีปลาอะไรบ้าง โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ โอ้แม่กระโดด ไปถ่ายพี่เขา
บอกดีนะผม
พี่เขาลงไปแล้ว นะ
บอกดีนะเมื่อกี้เกิดวิกฤตค่ะ
เมื่อกี้ งานเข้าเลยค่ะเมื่อกี้ถอดหายใจใช่ไหมคะพอดำเสร็จแล้วทีนี้แบบว่าเหมือนกับว่าเราก็แบบเหมือนแบบพักผ่อนลืมตัวค่ะ แว่นร่วงค่ะแล้วน้ำอย่างลึกอะค่ะแล้วพี่คนนั้นนะคะเก่งมากเลยอะดำหาให้แป๊บเดียวเองสุดยอดมากเลยค่ะพี่เขา เป็นแบบน่าจะเป็นแบบ เป็นที่เป็นผู้ชายก็ต้องเป็นนายเงือกเป็นนางเงือกไม่ได้พี่เขาสุดยอดมากฟิวมาก ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ จะร้องไห้แล้วค่ะตอนแรกอะ ปลาเยอะอยู่นะคะสวยอยู่มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะเกาะสาก ที่ Koh Larn นะคะ ขึ้นเรือแล้วค่ะ ขึ้นเรือมาแล้วนะคะ สุดยอดมาก สนุกค่ะปลาเยอะนะ น้ำอาจจะแบบว่าไม่ได้ใสมากแต่ว่า อยากเชิญชวนให้เพื่อนๆมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะจะได้ช่วยพี่ๆป้าๆน้าๆอาๆที่เขา มีอาชีพอยู่ที่ Koh Larn จะได้มีรายได้กันนะคะมาเที่ยวกันเยอะๆสวยค่ะสวยปลาเยอะเดี๋ยวจะ ลงคลิปที่ถ่ายใต้น้ำให้ดูแบบว่ามีปลาอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวขอไปพักก่อนนะคะ ขึ้นรถแล้วนะคะตอนนี้ อันนี้เป็นน้องที่เป็นแอดมินน่ารักมากๆเลยรู้ว่าเราขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นเขาก็หารถมารับให้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่สะพานไม้หาดสังวาลนะคะเพราะว่าเมื่อเช้าไปดำน้ำก็เลยไม่มีเวลาได้ถ่ายรูปเดี๋ยวไปถ่ายรูปสวยๆกัน เดี๋ยวเจอกันนะคะ ตรงนี้ข้างหลังวิวสวยมากเลยค่ะอยากให้เพื่อนๆได้เห็น แต่ว่าตอนนี้มันสายแล้วถ้าเป็นช่วงเช้าๆจะมีเรือเยอะมากๆแล้วมันก็จะสวยมากๆเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือ จะได้เห็นแค่วิวทะเลแต่ว่าเรือมีไม่เยอะแล้วค่ะ ถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาเดินไปตรงหาดสังวาลที่เป็นสะพานไม้ยาวๆ สวยมากเลยค่ะทะเล สวยมากเลย มี คนกำลังเล่นน้ำแล้วก็พายเรือ เดี๋ยวเราจะไปเก็บภาพกัน ตรงหาดสังวาลตรงสะพานไม้ ตรงนี้ก็จะมี ขายของด้วยนะคะ ก็จะมีแบบส้มตำ มีสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะคะแล้วก็มีขายน้ำขายขนมมีเซเว่นด้วย มีบริการอาบน้ำด้วยนะคะ 40 บาท เราก็จะมีตรงนี้ก็จะมีเป็นแบบร้านขายแบบเสื้อผ้าด้วยนะคะ มีห่วงยางของเล่น ใครแบบว่า อยากได้ชุดใหม่ๆ หรือว่าแบบว่าไม่ได้เตรียมชุดมาก็สามารถซื้อได้นะคะ ชุดน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะ มีให้เลือกหลายแบบ เซ็กซี่น้อย เซ็กซี่มาก เมื่อเช้ามันรั่ว ตรงนี้ก็ นั่งเล่นได้นะคะ มีบริการให้เช่า บรรยากาศดีมากค่ะ ชิลๆ มีพี่ๆคอยบริการ ขับไปส่งด้วยนะคะ หรือว่าจะเช่าก็ได้ แต่ว่า ของเราคือน้องแอดมินหารถมารับมาส่งให้น้องแบบน่ารักมากๆ The Homey Resort นะคะ มาพักได้นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนตุลาคมด้วยค่ะ ถึงแล้วนะคะ สะพานไม้หาดสังวาลค่ะ สวยมากเลย ดูวิวค่ะ น้ำใสมากเลยอ่ะ เดี๋ยวจะเก็บรูปให้เต็มที่เลย สวยมาก เดี๋ยวไปชมกันตรงนู้นค่ะ น้ำใสมากๆเลย เดินระวังนิดนึงนะคะ น้ำใสมาก โอ้โห ดูฝูงปลาสะก่อน ปลาเยอะมากค่ะ สุดยอดมาก อยากแหวกว่ายในฝูงปลา เมื่อเช้าก็ไปแหวกว่ายมาแล้ว สุดยอดเลยค่ะ การพักผ่อนครั้งนี้ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ เราต้องมาเที่ยวกันแบบกาดอย่าตกใส่แมสตลอด แอลกอฮอล์พกมาเยอะๆค่ะ ฉีดให้เต็มที่ อันนั้น ปลาหรืออะไรก็ไม่รู้ค่ะ เป็นแบบเส้นๆอะ น้ำใสมากๆค่ะ สวยมากเลยค่ะ ตรงนู้นมองเห็นไหมคะ แบบไกลๆตรงนู้นเลย วิวดีมากๆ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ตอนนี้ The Homey Resort มีโปรโมชั่นด้วยถึงสิ้นเดือนตุลาคม และเดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีนึง ตอนขึ้นเรือกลับนะคะ อ๋อ เดี๋ยวเราถ่ายรูปเสร็จแล้วเราจะไปนั่งชิลๆกันตรงนู้นนะคะ เขาจะมีแบบว่าเก้าอี้ให้เช่านั่งมองทะเลยามเย็น แล้วก็อาจจะไปแวะคาเฟ่นะคะ ถ้าคาเฟ่ยังไม่ปิด ไปหาอะไรเย็นๆทานค่ะ ชิลๆ บรรยากาศแบบคือดีงามพระราม8มาก แล้วเจอกันนะคะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย กลับแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ท่าเรือแหลมบาลีฮายนะคะ รอบขากลับนั่งเรือแบบ 30 บาทนะคะ แต่รอบขาไปนั่งเป็นเรือสปีดโบ๊ทคนละ 150 บาทนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวคงจะต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดำน้ำที่อื่นอีก คาดว่าคลิปหน้าอาจจะไปเกาะมันนอกมันในนะคะ เพราะว่า เห็นคนแชร์รูปเยอะมาก คือสวยมากน้ำใสแล้วก็ปลาเยอะมากๆเลย คืออยากจะไปลองมันบอกว่าปลาเยอะจริงไหมนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ